I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 75 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญในหลวงร.9 ครบ 3 รอบ ปี 2500 ปลุกเสกดี พิธีใหญ่ เหรียญสภาพใช้มาบ้าง แต่ก็เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ก็จะสภาพใช้มาบ้างนะคะ แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ เดิมๆค่ะ ด้านหลังนะคะ สำหรับเหรียญในหลวงร.9 3 รอบสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรติดต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงร.9 ครบ 4 รอบ ปี 2518 ปลุกเสกดี พิธีใหญ่ เหรียญสภาพใช้มาบ้างนะคะ แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพใช้นะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะ ด้านหลังสวยนะคะ เดิมๆค่ะ สภาพใช้ สำหรับเหรียญในหลวง4รอบสวยๆเดิมๆสภาพใช้มาเล็กน้อยก็จะอยู่ที่300ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจจะเช่าทั้ง3รอบ4รอบก็ได้นะคะ เพื่อไปเก็บสะสมไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงวัดปากน้ำรุ่น 5 วัดปากน้ำกรุงเทพ องค์นี้สวยหนามากน่าบูชานะคะสำหรับพระปากน้ำรุ่น 5 นะคะ ยิ่งหนาก็ยิ่งสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยนะคะ สวยมีหน้ามีตาค่ะ หนามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้น่าเก็บน่าใช้นะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ ชัดเจนค่ะ น่าเก็บมากเลยนะคะ ถือว่าสวยนะคะสำหรับองค์นี้หนาสวยขึ้นชื่อว่าสมเด็จวัดปากน้ำนะคะน่าเก็บน่าใช้น่าบูชามากเลยนะคะสำหรับพระผงวัดปากน้ำรุ่น 5 สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีเนื้อดินสีดำปี 2512 วัดชันสูตรหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสกหายากดูง่ายน่าเก็บน่าบูชานะคะ สวยค่ะเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยนะคะสวยเดิมๆค่ะ จะบอกว่าสวยมากก็ใช่เลยนะคะ น่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเนื้อสวยพิมพ์สวยนะคะองค์ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่น่าใช้มากเลยนะคะสำหรับศิวลีหลวงพ่อกวยสวยๆแบบนี้สำหรับศิวลีเนื้อดินสีดำหลวงพ่อกวย สำหรับศิวลีเนื้อดินสีดำหลวงพ่อกวยเดิมๆสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวย สวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆค่ะน่าใช้นะคะ สวยๆแบบนี้จะใช้ก็ดีจะเก็บก็ดีนะคะสวยค่ะ ด้านหลังก็สวยสมบูรณ์นะคะ เดิมๆเลย สำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อจรัญสวยๆเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยเดิมน่าบูชามากเลยนะคะ สวยเดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยเดิมนะคะเก่าไม่ทราบที่นะคะสำหรับพระชัยวัฒน์องค์นี้นะคะ ด้านหลังค่ะ เก่าสวยเดิมถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะสำหรับกิ่งพระชัยวัฒน์สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะถ้าท่านใดชอบของเก่าก็จัดไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดพระเชตุพนกรุงเทพปี 2513 พิมพ์เล็กเนื้อทองแดงผิวไฟหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสก ร่วมพิธีใหญ่สภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมาถึง2เหรียญนะคะสภาพเหมือนกันนะคะสวยเหมือนกันทั้ง2เหรียญค่ะสวยเดิมๆค่ะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็สวยนะคะเดิมๆทั้ง2เหรียญเลยค่ะน่าเก็บน่าใช้มากเลยนะคะ สำหรับเหรียญวัดพระเชตุพนสวยๆเดิมๆ2เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะราคาเบาๆแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตา108ปีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์เล็กหลังยันปี 2538 ผสมมวลสารพระปิดตารุ่นแรกและปิดตาปลดหนี้ของหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเข้มขลังสภาพดีน่าบูชามากเลยนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะเห็นไหมคะสวยนะคะสวยเดิมๆค่ะ ด้านหลังนะคะ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าเก็บน่าใช้มากเลยนะคะสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จคะแนนหลังตาแผ่นดินสมเด็จเผ่าหลวงปู่นาควัดระฆังปี 2495 สภาพดี มีบิ่นมุมล่างหายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะ หายากนะคะสำหรับคะแนนเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สภาพสวยนะคะก็จะมีบิ่นมุมล่างเล็กน้อยนะคะก็จะมีบิ่นบริเวณมุมนี้นะคะมุมล่าง ด้านหลังนะคะคะแนนน่าใช้มากเลยนะคะองค์ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะน่าใช้ค่ะ สวยเดิมๆค่ะ สำหรับพระสมเด็จคะแนนหลังตาแผ่นดินสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะหายากมากเลยนะคะไม่ค่อยจะเจอเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังตาแผ่นดินสมเด็จเผ่าพิมพ์ใหญ่หลวงปู่นาควัดระฆังปี 2495 เนื้อจัดดูง่ายสภาพสมบูรณ์ น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะเก่าสวยนะคะ ด้านหลังก็จะปั๊มนะคะตาแผ่นดินนี่ค่ะ มันก็จะมาเป็นคู่เลยนะคะกับคะแนนค่ะค่ะสำหรับสมเด็จหลังตาแผ่นดินสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่700ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์ออกวัดพระพาชัยนนทบุรีปี 2517 ปลุกเสกดีพิธีใหญ่สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะส่วนมากแล้วพระเก่าๆก็จะเจอแต่สภาพไม่ค่อยสวยนะคะแต่เหรียญนี้สวยมากนะคะสวยเดิมๆค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะพระสวยๆแบบนี้ ด้านหลังค่ะด้านหลังก็สวยนะคะ ค่ะแท้ดูง่ายนะคะสวยค่ะสวยเดิมๆ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมสวยๆเดิมๆออกวัดพระพาชัยสวยๆแบบนี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะราคาถือว่าจับต้องได้เลยนะคะสำหรับราคานี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีปี 2513 รุ่นจปร.เนื้อทองแดงตอกโค้ดด้านหน้าสภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะหลังขีดนิยมนะคะสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 1,500 ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันหลังรูปเหมือนไม่ทราบที่ใส่ตลับชุบทองลงยาพร้อมใช้สวยเดิมๆเลยนะคะพระก็สวยตลับก็สวยเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะพระก็สวยนะคะตลับก็สวยนะคะใส่แล้วสวยโดดเด่นมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะแค่ตลับก็สะดุดตาแล้วค่ะยิ่งใส่พระสวยๆยิ่งสวยไปกันใหญ่นะคะ ค่ะสำหรับสมเด็จเก่าสวยๆเดิมๆพร้อมตลับสวยๆพร้อมใช้นะคะก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าเก็บน่าใช้มากเลยนะคะสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จมหาราชทรงครุฑวัดทุ่งศรีกันเนื้อผงตะไบทองปี 2518 สร้างขึ้นในโอกาสพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ4 รอบปลุกเสกดีพิธีใหญ่กล่องเดิมสภาพสวยมากเลยนะคะนี่ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะค่ะก็จะเป็นสมเด็จทรงครุฑนะคะสวยเดิมๆค่ะ สำหรับสมเด็จทรงครุฑสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนเนื้อเงินแท้หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีครบ88ปี 2536 กล่องเดิมสภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะสวยเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเนื้อเงินแท้นะคะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อแพรสวยมากค่ะ สวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆนะคะสำหรับรูปหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อแพรองค์นี้นะคะ เงินแท้นะคะ เดิมๆจากวัดเลยนะคะสำหรับองค์นี้สำหรับรูปหล่อเนื้อเงินแท้หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะคุ้มค่ามากเลยนะคะกับค่าเงินนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธทักษิณมิ่งมงคลวัดเขาวงจังหวัดนราธิวาสปี 2539 ปลุกเสกดีพิธีใหญ่กล่องเดิมสภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะนี่ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะรับมายังไงก็จะอยู่ในนั้นนะคะพระไม่ได้ใช้สวยมากค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆผิวเข้มผิวสวยนะคะสำหรับองค์นี้พระไม่ได้ใช้เลยนะคะ เห็นไหมคะสวยนะคะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะสวยมากค่ะ สำหรับรูปหล่อพระพุทธทักษิณวิมงคลวัดเขากงสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะกับพระสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นมหาลาภจังหวัดพิจิตรเนื้อทองเหลืองกล่องเดิมสภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้พระไม่ได้ใช้อีกแล้วนะคะรับมายังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะสวยมากเลยค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อเงินนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากเลยนะคะค่ะสวยๆเดิมๆจะเก็บก็ดีจะใช้ก็ดีนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงราชสีห์เชิญธงพิมพ์ซ้อนหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองจังหวัดอยุธยาปี 2536 หลันยานกับนิยมสภาพสวยกล่องเดิมสวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะสวยสมบูรณ์เลยค่ะสำหรับองค์นี้นะคะ ภาพชัดเจนนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยมากเลยค่ะ สำหรับพระผงราชสีห์เชิญธงพิมพ์ซ้อนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะจะได้พระติดไม้ติดมือกลับไปบ้านค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จแพรพันเนื้อแร่ปิดทองในพิมพ์ฝังตะกรุด9ดอกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีปี 2539 กล่องเดิมสภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ก็จะเป็นแพรพันเนื้อแร่นะคะปิดทองในพิมพ์นะคะสวยเดิมๆค่ะ พระหนามากเลยนะคะ ฝังตะกรุดนะคะ ค่ะสวยนะคะด้านหลังก็สวยนะคะสวยเดิมๆค่ะ สำหรับพระสมเด็จแพรพานเนื้อแร่สวยๆเดิมๆปิดทองในพิมพ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะราคาเบามากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายภายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาประสิทธิคุณเนื้อผงหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองจังหวัดอยุธยาปี 2535 ด้านหลังฝังจีวร3องค์กล่องเดิมครบชุดนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับพระปิดตาก็จะมีเล็กกลางใหญ่นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะเห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะพระปิดตาทั้ง3องค์นะคะ ชุดเดียวกัน1ชุดได้ถึง3องค์นะคะก็จะมี3ขนาดนะคะเล็กกลางใหญ่นะคะสวยเดิมๆทุกองค์เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะด้านหลังจะเหมือนกันหมดทั้งชุดนะคะก็จะมีจีวรแปะอยู่ด้านหลังนะคะ สวยเดิมๆทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะมีชื่อวัดนะคะ สำหรับพระปิดตาประสิทธิคุณเนื้อผงหลวงพ่อเชิญสวยๆเดิมๆกล่องนี้หรือชุดนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยๆเดิมๆนะคะกับราคาเบาๆ1ชุดมี3องค์อยู่ที่350ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะได้ไปร่วมเปิดกุพระด้วยกันขอบคุณมากค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save.